สมุทรสาครไนท์รัน 2023
นับพร้อมกันครับ 5 4 3 2 สตาร์ท
เช็คอิน 2 กิโลนะครับ 18 นาที ไปต่อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ ผม 2 โลผมก็หอบแล้วเนี่ย
ฮะ
2 โลก็หอบแล้วครับเนี่ย
<laughs> นี่กี่โลแล้วเนี่ย
2 โลครับ เป้าหมายเราวันนี้นะครับ ตาม pacer 80 ให้ทันพอนะครับ pacer 80 อยู่ข้างหน้า ขออย่างเดียว ตาม pacer 80 ให้ทันแค่นั้นจบบรรลุเป้าหมายครับ32 นาที 4 โล วิ่งไปก็มีรถเลี้ยวครับเทรลเลอร์เลี้ยวแล้วโอ้โห งานใหญ่งานใหญ่ หยุดดีกว่าครับพี่ใหญ่มาต้องกินน้ำสักครู่ Mission วันนี้เราน่าจะ fail นะครับ เพราะว่าตอนนี้ 1 ชั่วโมง 5 นาทีแล้ว นะครับอยู่ที่ 6.6 กิโล pacer 80 นาที ไม่เห็นแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็พยายามให้ดีสุด พยายามไม่ให้เกินชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ลุยต่อครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสมุทรสาครไนท์รันนะครับ วันนี้นะครับผมทำเวลาไป 1 ชั่วโมง 25 นาที นะครับ โอเค เดี๋ยวงานหน้าเจอกันที่ไหน เดี๋ยวพบกันงานหน้านะครับ บ๊ายบาย